อ๋อ โอ้โฮ นี่ไงน้ำปลาร้าเขานี่ไงทุกคน หอมมาก อืม อืม นี่คือเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จของเขานะคะ คือปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว อืม อีกหน่อยนะคะ อืม ไปแล้ว อ๋อ ซื้อ ตำทีละหลายจานได้เลยนะคะ รวดเร็วมากร้านนี้นะคะ อ๋อ อืม น่ากิน อืม ใส่มะกอกด้วย
ใช่ อันนี้มะกอกเราจะ ถ้ามันหมดหน้าเราจะทำ เราจะฟรีซไว้อะค่ะ
อืม อ๋อ ถ้าหมดน่าจะฟรีซไว้
ใช่ เราซื้อตู้เย็นที่แบบใส่ฟรีซอะค่ะ
อ๋อ แล้วปลูกเองเหรอคะมะกอกหรือว่าซื้อตลาด
รับซื้อด้วยค่ะ
ซื้อตลาด คือร้านนี้ขาดมะกอกไม่ได้
หนึ่งกับอีกสาม
ร้านนี้ต้องคือเป็นมะกอกนะคะ
คือยอม ยอมแบบ ซื้อเก็บไว้เออ
ซื้อเก็บไว้เลย
แล้วก็ใส่ตู้ฟรีซไว้
โอ้โฮ
ถ้าช่วงมันไม่มีก็แบบหมดไปเลยนะคะ
หมดไปเลยใช่ไหมคะ?